สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหนังสยองขวัญทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง หนังสยองของลุงหมีด้วยนะครับ บ่มีวันจาก The Long Walk บ่มีวันจาก คือหนังสยองขวัญไซไฟปนดราม่า จากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว เป็นผลงานการกำกับของแมตตี้โด มีผลงานที่เรารู้จักอย่าง หนองหัก
ลูกเห็นแม่มา โตเพิ่นมีแต่เลือด และสิ่งที่เพิ่นบอก มันก็บ่มีความหมาย
มื้อวานนี้เจ้าได้ยินสຽงคนຮ້ອງບໍ່?
สาม หก สี่ สาม หก สี่
และจันทลี
เขาคือว่ายังจื่อบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับแม่เขาอยู่
คันซั้นเพิ่นอธิษฐานหาไผ หาแม่หวะ
แม่
ตัวหนังถ่ายทอดเรื่องราวอนาคตอันไกลของชายชราคนหนึ่ง ที่มีความสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ เขาถูกตำรวจท้องถิ่น ขอให้ช่วยตามหาศพของหญิงสาวในหมู่บ้านที่หายไป แต่โชคชะตาพาให้เขากลับต้องเผชิญปริศนาอันดำมืด ที่ถูกเก็บงำมากว่า ห้าสิบ ปี บ่มีวันจากได้รับเลือกให้เข้าฉายในเทศกาลหนังเวนิสและเทศกาลหนังโตรอนโต เมื่อปี สองพันสิบเก้า ตัวหนังได้รับเสียงวิจารณ์ค่อนข้างดี และมีกำหนดฉายในบ้านเรา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ใครที่ชื่นชอบผลงานของแมตตี้โด ก็สามารถไปหาคำตอบได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์